ในวันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูสถานที่ที่ทุกคนสามารถมาจัดงานได้นะคะ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนา เวลาที่มีใครตุย ที่นี่มีข้าวต้มฟรีให้กินตลอดคืน อุ๊ย ขอโทษค่ะ แถมมีน้ำดื่มบริการ โอ้โห เก้าอี้เนี่ยรองรับแขกได้มากกว่า 1,000 คนเลยนะทุกคน เจ้านายก็เวอร์ไป สำหรับประธานในพิธีในวันนี้นะคะ เจ้าภาพในวันนี้ก็เลี้ยงข้าวต้มฟรีนะคะ ก็มากินข้าวต้มกันได้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน และทางวัดของเรานะคะก็ จะมีโซฟานะคะให้สำหรับเจ้าภาพ VIP นะคะ ก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปให้1องค์ด้วย แถมฟรีพวงหลีดนะคะ เพื่อนร่วมรุ่นม 6/1 นาย เฮ้ย อันนี้จริงปะวะ ไม่จริงหรอก แต่ว่าเขาเขียนวันชาตะแล้วก็มรณะด้วยนะ แต่มันเป็นปีที่ยังไม่ถึงนะคะ ใครคือจอห์นโดอะไรเนี่ย ใครไผ่นี่ <laughs> โอ้ยอะไรของเจ้านาย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามาจัดงานที่นี่เนี่ย เราแถมดอกไม้ให้ฟรีนะทุกคนนะ โอ้จริงๆแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ถ้าในแมปนี้นะคะ เขามีซ่อนผีเอาไว้เนี่ย ก็จะดีมากๆเลยนะทุกคน อุ้ยตรงโรงศพนี่มันมีอะไรบางอย่างออกมาด้วยนะทุกคนนะ เหมือนมันจะมีควันอะไรนะทุกคน จะมีผีพุ่งมาไหม <laughs> อุ้ยบางทีมันก็แอบหลอนเหมือนกันนะ เขาก็ทำได้ดีนะ ทำได้เหมือนทำถึงเลยนะคะ นี่เวลาที่เราจะให้คนที่ตุยนะคะ มากินอะไรเราก็ต้องขอโลงก่อน ในเรื่องจริงเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนอาจจะโดนผีหลอกได้นะคะ เราต้องให้ความเคารพกับ ผู้วายชนด้วยนะทุกคนนะ และตอนนี้นะคะเขาก็เป็นการจำลองนะ การจัดงานนะคะ อันนี้ก็จัดที่ศาลา แต่ว่าแถวบ้านพี่เนี่ยเขาไม่ได้จัดบนศาลาแบบนี้นะ คือเขาให้แขกกันนั่งข้างล่าง แล้วก็ ก็จะมีศาลาแหละ แต่ศาลาของพี่มันเป็นศาลาไม้อะทุกคน บ้านใครมีศาลายังไงบ้างนะคะ ก็เม้นบอกที อันนี้น่าจะเป็น ในกรุงเทพหรือเปล่านะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ หรือว่าเหมือนที่ไหนก็บอกทีแล้วกันนะคะทุกคน จะว่าไปมันก็เริ่มวังเวงแล้วนะ มันรู้สึกได้เลยว่า หมาจะหอน ไม่ใช่แล้วอันนี้เหมียวหอน และนี่ก็คือการรีวิว สถานที่ จัดงานในครั้งนี้นะ ถ้าชื่นชอบก็มาใช้บริการได้ แต่ทางที่ดีอย่ามาใช้บริการเลยน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราไม่ค่อยอยากจะมาที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในการถ่ายทำละครนะคะทุกคนหรือว่าไว้อะไรให้กับผู้วายชนเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะทุกคนสำหรับแมปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาแมปต่อไปนะคะทำถึงถ้ามีผีจะเยี่ยมเลย และนี่ก็คือชื่อแมปนะทุกคนนะ เป็นแมปของคนไทยโดยแท้ทรูนะคะ สามารถคุยกันได้ด้วยนะ แต่ตอนพี่เล่นไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาแล้วก็คุยกันบอกเล่าเรื่องผีจริงๆจัด รายการผีที่นี่ก็น่าสนใจดีนะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่อาจจะมีพลังงานบางอย่าง